สวัสดีครับ เมนูง่ายๆสไตล์ชาวคอนโด วันนี้เราจะมาแชร์วิธีการทำกุ้งอบวุ้นเส้นไว้ทานกันนะครับ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ เปิดไฟแรงเลยนะครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปสองช้อนโต๊ะนะครับ ใส่เบคอนตามลงไปเลยนะครับ ใส่กระเทียมรากผักชีลงไปนะครับ ไปผัดกับเบคอนนะครับ ผัดสักครู่นะครับ ให้เบคอนรากผักชีและกระเทียมหอมนะครับ ใส่เครื่องปรุงหม้อดินสำเร็จรูปลงไปหนึ่งซองครับ ใส่ลงไปผัดคลุกเคล้านะครับ จากนั้นใส่วุ้นเส้นลงไปนะครับ ใส่ซอสปรุงรสลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ คลุกเคล้านะครับ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ จากนั้นนะครับใส่กุ้งลงไปนะครับสามร้อยกรัมนะครับ แล้วก็ปิดฝาอบไว้นะครับ สักประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ ระหว่างอบนะครับ ก็สามารถเปิดฝามานะครับ แล้วก็คลุกเคล้านะครับ วุ้นเส้นกับกุ้งให้เข้ากันได้นะครับ แล้วก็ปิดฝาอบต่อไปนะครับ สามนาทีก็พอนะครับ กุ้งก็น่าจะสุกเรียบร้อยนะครับ เปิดฝามาดูครับ เราจะเห็นว่ากุ้งเปลี่ยนสีนะครับ ใช้ตะหลิวและช้อนช่วยกันคนคลุกเคล้านะครับ วุ้นเส้นกับกุ้งให้เข้ากันนะครับ จากนั้นใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยนะครับ นำวุ้นเส้นไปกลบนะครับ ต้นหอมผักชีนะครับ กลบไว้สัก ยี่สิบสามสิบ วินาทีก็พอนะครับ จากนั้นก็คลุกเคล้านะครับ ปิดไฟได้เลยนะครับ เท่านี้นะครับ เราก็จะได้กุ้งอบวุ้นเส้นไว้ทานกันแล้วนะครับ